ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเรื่องของแม่นะคะที่โมโหจัดๆเลยเดือดพาลูกชายบุกโรงพักเลยนะคะไปแจ้งจับตำรวจจราจรสภ.สัตหีบค่ะ
ค่ะ
ขึ้นโรงพักแจ้งจับตำรวจนะคะเนื่องจากว่าตำรวจรายนี้พฤติกรรมเห็นบอกว่าไปรัวหมัดใส่เด็กชายอายุ สิบสาม ปีจนหน้าเนี่ยบวมช้ำเลยแล้วอ้างว่าที่ทำไปเพราะว่าเด็กคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ดัดแปลงท่อไอเสียเสียงดังแล้วเบิ้ลเครื่องใส่หน้าร้านด้วยแล้วก็ยังมีการขู่เด็กด้วยนะคะว่าจะดำเนินคดีคุณแม่ไม่ยอมค่ะแม่ชื่อว่านางสาวพรดาอายุ ยี่สิบห้า ปี ไปกับญาติแล้วก็พาลูกชายอายุ สิบสาม ปีเข้าไปแจ้งความตำรวจสภ.สัตหีบนะคะให้ดำเนินคดีกับตำรวจจราจรนายหนึ่งในสังกัดยศนายสิบค่ะข้อหาทำร้ายร่างกายภายหลังรัวหมัดต่อยหน้าลูกชายของเธอ ห้าถึงหก ครั้งหน้าบวมปูดเลยฟกช้ำที่ใบหน้าแล้วก็ยังขู่จะจับกุมดำเนินคดีด้วยนะคะอ้างว่าลูกชายของเธอขี่รถจักรยานยนต์ดัดแปลงท่อไอเสียแล้วก็ไปเบิ้ลเครื่องใส่หน้าร้านซ่อมรถของตำรวจนายนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมในพื้นที่อำเภอสัตหีบที่ชลบุรีค่ะแม่ทนไม่ไหวนะคะหลังจากคนในบ้านเห็นลูกชายนั่งร้องไห้จึงได้สอบถามแล้วก็ยอมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังก็เลยพากันแจ้งความค่ะแล้วก็ไปสอบถามตำรวจคนที่ต่อยหน้าลูกชายว่าทำจริงหรือเปล่าซึ่งตำรวจก็ยอมรับนะคะว่าทำจริงๆและตนเองเห็นว่าไม่ควรมาทำแบบนี้เพราะหากลูกทำผิดก็ควรที่จะเอาหลักฐานมายืนยันค่ะ
มีน้องสาวเห็นว่าเขาร้องไห้ก็เลยเดินมาเรียกบอกแม่แม่โดนต่อยเราก็เลยพาลูกเราขับรถไปตามพอไปตามปุ๊บเราก็พอดีไปเจอรถที่เขาจอดอยู่ร้านอู่ซ่อมรถค่ะเราก็เลยจอดฝั่งตรงข้ามแล้วเขาก็เดินข้ามมาเราก็ถามว่าใครต่อยลูกกูเขาบอกว่าผมต่อยเองผมก็เราอะความเป็นแม่ค่ะมาทำลูกเรามาต่อยลูกเราเราก็ไม่ยอมเราก็เลยต่อยเขาไปแค่นั้นแหละค่ะแล้วก็เราก็เลยบอกว่าถ้าลูกเราทำผิดเอามายืนยันอะไรอย่างนี้แต่เด็กอ่ะเพื่ออายุสิบสามไม่สมควรทำกับเด็ก
คุณแม่นี่คืออายุ สามสิบห้า ปีนะคะพาลูกชายอายุ สิบสาม ปีเข้าแจ้งความซึ่งน้อง สิบสาม ปีบอกว่าตอนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของค่ะแล้วก็ผ่านหน้าร้านซ่อมรถที่ตำรวจเป็นเจ้าของเขาก็ตะโกนด่าแล้วก็ขี่รถตามบีบบีบแตรให้จอดค่ะพอตนเองจอดรถเขาก็พูดว่ามึงเบิ้ลเครื่องทำไมแล้วเขาก็ต่อยเลยตนเองพยายามบอกแล้วว่าไม่ได้เบิ้ลเครื่องแต่รถเนี่ยเป็นแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าท่อไอเสียคอมันขาด
ค่ะ
แถมยังขู่ว่าจะจับตนเองอีกด้วยนะคะโดยหลังเข้าแจ้งความดังกล่าวตำรวจก็รับเรื่องไว้ค่ะพร้อมกับส่งตัวเด็กชายคนนี้ไปตรวจร่างกายและได้แจ้งนะคะไปทางผู้กำกับการสภ.สัตหีบรับทราบแล้วและจะเรียกตัวตำรวจคนดังกล่าวมาสอบสวนกันต่อไปค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ